ตอนเดียวโฟวิลกับรุ่น Isuzu D-Max ปี 2021 ราคาเพียง 569,000 บาท พร้อมลุยแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มอีกแล้วนะคะ ที่นี่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ตอนนี้น้องแหม่มก็ยืนอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นตอนเดียวโฟวิลรุ่น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะคะ คันนี้เป็นปี 2021 จดปี 2022 ราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใช้งานประโยชน์ได้ครบครันจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาเข้าสวนหรือว่าจะบรรทุกผลไม้หรือว่า สิ่งของต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมภายนอกและภายในรถกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่กระจังด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นปี 2021 นะคะ ได้โฉมหน้าใหม่โฉมหน้าพลิกโลกกันไปเลยค่ะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้เรียบร้อยนะคะ ดวงไฟก็ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ ถัดลงมานะคะ มาดูล้อกันบ้างนี่คันนี้จะได้เป็นล้อลายลูกโม่นะคะ เป็นยางแม็กซิสอย่างดีเลย คันนี้ได้ยางขอบ 16 นะคะ ปี 2023 บอกเลยว่ายางใหม่ทั้ง4เส้นเลย ใช้งานได้ยาวๆกันไปเลยนะคะ ถัดขึ้นมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ไฟเลี้ยวของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ ติดอยู่ด้านข้างของตัวรถ คันนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ เป็นสีเทาแลมโบ ถือว่าเป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะ นานๆถึงจะมีเข้ามาสักครั้ง ด้านข้างเราก็แต่งบันไดออฟโรดมาให้นะคะ คิ้วกันทรงกันศาสตร์ก็มีมาให้ครบเลยค่ะคันนี้ด้ามจับที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีเทาแลมโบได้อย่างลงตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้างสีนะคะก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวน้องแหม่มพาไปชมภายในรถด้านข้างที่นั่งคนขับกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนี่ในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ เม็ดอาร์คนั่นเองนะคะ ในการเลือกซื้อรถมือสองของเราอย่างแรกที่เราต้องดูก็คือเม็ดอาร์คนะคะ บอกเลยว่ารถของเราเม็ดอาร์คยังกลมสวยทุกจุดนะคะ นี่ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และที่สำคัญไม่แท้ 100% ค่ะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งจัดเต็มให้ทั้งคันนะคะ ด้านหลังเราก็แต่งกันชนมาให้นะคะ พร้อมที่ลากจูงนี่ของใหม่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ของแต่งก็เกือบแสนแล้วนะคะ บอกเลยใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยนะคะ ด้านหลังนี้ซิปล็อกก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตะขอเกี่ยวนี่เม็ดอาร์ค กลมสวยทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะด้านข้างด้านหลัง หรือว่าที่ขอบยางด้านใน ในรถของเรานะคะแม็กไลเนอร์ก็สภาพไม่มีชำรุดเลยนะคะ ยังใหม่กริบกันเลยทีเดียว คันนี้จะเป็นตอนเดียว 4 wheel 4x4 diff lock นะคะ บอกเลยว่าเครื่องนี้อึดทนแน่นมากๆเลย ส่วนด้านข้างนี้นะคะ ลูกค้าดูได้เลยค่ะว่าเม็ดอาร์คนะคะ ยังกลมสวยทุกจุด ตะขอด้านข้างก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ได้ขี้หกไม่ได้โกหกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะนี่ เราให้ดูกันชัดๆใกล้ๆว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแท้จริงนะคะ ตามมาชมภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ ภายในรถก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่าย อันดับแรกเลยนี่ขอบยางประตูนะคะ ต้องแกะให้ดูทุกบานเลยค่ะ ให้ดูว่าเม็ดอาร์คของเรานะคะ ยังกลมสวยทุกจุด นี่นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าที่น้องแหม่มเคยบอกว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ หากลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอนะคะ เรารับซื้อคืน 100% ค่ะ ระบบกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้ง2บานนะคะ สามารถยังใช้งานได้จริงทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ภายในรถก็จะเป็นโทนสีดำนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายเลอะเปื้อนนิดหน่อยก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดแค่นี้ก็สะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่นะคะ ไฟที่หน้าจอหรือว่าหน้าปัดของเรานะคะ ยังคงใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะคะ ไมล์คันนี้บอกเลยว่าน้อยมากเพียง 9,463 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ เหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวก็ยังติดทั้งสองข้างนะคะ นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟขอทางนะคะ เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีเหตุเร่งด่วนนะคะ เราก็สามารถใช้ไฟตรงนี้ได้นะคะ ยังติดทั้งสองข้างไม่มีข้างใดข้างหนึ่งขาดหรือเสียไปนะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ เครื่องเสียงต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อ USB หรือว่า AUX นะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ ตอนนี้แอร์ก็จะเป็นระบบธรรมดาแบบหมุนมือนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed ใช้งานได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นตอนเดียว 4 wheel 4x4 diff lock นะคะ เราก็จะมีปุ่มปรับ 4 wheel มาให้ด้วยนะคะ และก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม diff lock นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของไว้ใส่คู่มือการใช้รถนะคะ ก็มีมาให้ครบเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ขอเว็บมาที่หัวน็อตนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าหัวน็อตยังใหม่กริบนะคะ ที่ติดสีแดงๆนะคะ ไม่ใช่รอยแกะรอยแงะนะคะ เป็นรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ และขออีกนิดนึงนะคะ เพดานบอกเลยว่ายังใหม่กริบไม่มีรอยเลอะเปื้อนหรือว่ารอยลงยันอะไรทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงจริงๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามาชมห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์นี้อึดทนแน่นมากๆ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนี้เลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนะคะ เราก็มีมาให้ครบเลยค่ะ หัวน็อตต่างๆ นี่ดูกันชัดๆ ใกล้ๆใหม่กริบไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ ยังกลมสวยทุกจุด และที่สำคัญคันนี้นะคะ เรามีแผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะคะ บอกเลยว่าเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆกริบนะคะ อึดทนแน่นพร้อมเข้าสวนไปกับคุณลูกค้าแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะ กับตอนเดียว 4 Wheel รุ่น Isuzu D-Max ปี 2021 จดปี 2022 ราคาเพียง 569,000 บาทนะคะ สีนี้เป็นสีที่หายากมากๆนะคะ ใครที่สนใจรีบโทรมาเลยจ้า 0937539472 นะคะ เซฟเบอร์และ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ น้องแหม่มก็มีโปรเด็ดๆมาแจกคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าโปรเด็ดๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ใครที่จองวันนี้นะคะ จองเพียง 300 ดาวเพียง 3,000 และช่วยผ่อนอีก 3 เดือนจ้า และรีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแหม่มด้วยนะ